ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Yulgang ยุทธภพครบสลึงกับผมมิสเตอร์ซิเวอร์นะครับ เรียกได้ว่ายุทธภพครบสลึงก็เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่อยู่กันมาอย่างยาวนานถึง สิบเก้า ปี เมื่อมีการอัปเดตใหญ่แบบนี้นะครับ ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูกันนี่แหละ Big Update ของใหม่ๆกิจกรรมเพียบสำหรับเซิร์ฟใหม่เนี่ยก็จะชื่อราชันกระบี่ และก็ยังมีย่อย หนึ่ง ย่อย สอง ย่อย สาม ย่อย สี่ ย่อย ห้า ย่อย หก ถ้าใครอยากเดือดๆเนี่ยก็ไปย่อย เจ็ด กันได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็น Channel PC หลังจากที่เราสร้างตัวละครใหม่นะครับในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ เราก็จะได้ชุดแฟชั่นลูกเจี๊ยบสีชมพู ทั้งตัวละครผู้หญิงและก็ตัวละครผู้ชาย และก็จะมีได้กล่องการเติบโตเลเวลสิบนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาพูดถึง นอกจากนี้ยังมีได้อาวุธ ซึ่งพร้อมให้เราเนี่ยไปเก็บเลเวลได้เลยนะครับ การเก็บเลเวลภายในเกมยุทธภพครบสลึงเนี่ยจะเก็บเลเวลได้ง่ายมาก ไม่ว่าเราจะทำ quest หรือเราจะเป็นล่ามอนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาจะมีกิจกรรมคูณสามถึงสามเดือน คูณแบบเดือดๆให้เราเนี่ยเก็บเลเวลได้ไวแบบสุดๆ และก็ยังมี buff ปาร์ตี้ก็จะได้โบนัสบวกคูณ อี พี เข้าไปอีกนะครับขณะอันนี้ยังไม่มีปาร์ตี้นะครับ ดู อี พี ที่เราได้รับนี่แมวเลเวลสาม ดู โอ้โห ขึ้นอย่างเยอะ เนี่ยแหละครับ เก็บเลเวลแบบชิลๆเลย แล้วก็จะมีเพิ่มประสิทธิภาพ buff เขาก็จะมี buff ปาร์ตี้เด็กหน้าใหม่ จะได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และค่าพิชิตก็จะได้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มี buff ปาร์ตี้ผู้หวนคืน จะได้รับบวกขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับ และเมื่อหลังจากที่เราเลเวลสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถใช้งานกล่องการเติบโตเลเวลสิบได้ หลังจากที่เรากดปุ๊บก็จะได้เป็นกล่องการเติบโตเลเวลสามสิบห้า จะใช้ได้อีกทีก็คือตอนเลเวลสามสิบห้า ส่วนของอื่นๆนะครับก็จะมีลูกหมีเทวะ การที่เราใช้งานลูกหมีตัวนี้นะครับ ไม่เซียนก็จะได้ อี พี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่าพิชิต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนถ้าเป็นเซียนขั้นหนึ่งขั้นสองเนี่ยก็จะได้รับอย่างละ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เซียนขั้นสามจะได้รับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เซียนขั้นสี่จะได้รับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และเซียนขั้นห้าจะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วก็จะมียาทิพย์โอสถ เราจะสามารถใช้ได้ สาม ครั้ง เขาก็จะเพิ่มผล buff พวกพลังโจมตีพวกพลังป้องกัน และก็อื่นๆให้ และก็จะมียาคุมจิต หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวัน เรียกได้ว่าแจกเดือดๆทั้งนั้น ส่วนกล่องรางวัลเลเวลสามสิบห้า เวลาเรากดใช้งานก็จะได้รับเป็นกล่องรางวัลเติบโตเลเวลหกสิบ และกล่องรางวัลเติบโตเลเวลหกสิบ เวลาเรากดใช้งานนะครับก็จะได้รับเป็นกล่องเติบโตเลเวลแปดสิบ และก็จะมีพวกโสมเซียน ยารักษาบาดเจ็บ ยาเทพไร้มนทิน กล่องเลเวลแปดสิบ เวลาเรากดมาก็จะได้เป็นกล่องเลเวลร้อย และในนี้ก็จะมีป้ายเช่าอุปกรณ์ไร้สภาพ ก็จะสามารถเอาไปแลกอุปกรณ์ตามที่เราต้องการได้ แล้วก็จะมีกล่องปิดผนึกสร้อยกลมกลืนของโทแซงวอน และมีกล่องปิดผนึกต้มหูล้ำลึกของโทแซงวอนด้วยเช่นกันนะครับ ของพวกนี้จะอยู่ได้ สาม วันด้วยกันนะ ส่วนกล่องรางวัลเติบโตเลเวลร้อย เวลาเรากดใช้งานก็จะได้รับยาเทพไร้มนทินหนึ่งวัน พลังกำจัดวิญญาณ กล่องปิดผนึกแปลงร่างอันยูเจ็ดวัน และลายปักมังกรเขียวหนึ่งวัน แต่ละอันก็จะบวกค่า status เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ และนอกจากกล่องการเติบโตเลเวลก็ยังมีกล่องจากซอนอูตรงนี้ กิจกรรม level up แค่เรามาทำการรับก็จะได้เป็นกล่อง level up เช่นกัน แต่จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราเลเวลสิบ เวลาเรากดใช้ปุ๊บ ก็จะได้ไอเทมเพิ่มเติม และกล่องต่อไปที่เราจะได้รับเนี่ยเป็นกล่องเลเวล ห้าสิบ เมื่อกดใช้กล่องเลเวล ห้าสิบ ก็จะได้เป็นกล่องเลเวล หกสิบ ก็จนไปถึงเลเวล หนึ่งร้อย กันเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นในเกมยุทธภพครบสลึงเขาก็จะมีบอทแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราสามารถมารับ quest ได้จากเฒ่าพยากรณ์แต่เป็น quest ที่เราต้องเลเวล สิบ ก่อนนะครับถึงจะสามารถรับได้ เขาก็จะมีภารกิจที่ชื่อว่ากล่องเทพจุติ เรามากดรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับในการที่เราจะทำภารกิจนี้เราก็ต้องเตรียมเงิน ห้าพัน สลึงก่อนนะงั้นก็จะไม่สามารถทำได้นะครับส่วนกล่องเทพจุติที่เราจะได้เนี่ยก็จะเป็นแบบ เจ็ด วันเดี๋ยวเรากดยินยอมไปก่อนนะครับนี่เห็นไหม ห้าพัน สลึง ถ้าเราไม่มีทำไง ขายของครับนี่เลยครับตอนนี้ผมก็มีแล้ว ห้าพัน สลึง เกินด้วย เพียงเท่านี้ก็จะได้เป็นกล่องเทพจุติ ส่วนถ้าเราต้องการกล่องต่อเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้นะครับราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สลึง เรียกได้ว่าบอทได้แบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียวสำหรับการใช้งานกล่องบอทแค่เราทำการกดคลิกขวาแล้วก็กดตกลงก็จะได้เป็นกล่องแบบใช้งานแบบนี้นะครับเป็นการยืนยัน จากนั้นนะครับให้เราเนี่ยมาเริ่ม setting ปรับแต่งวิญญาณ เลือกรูปแบบการโจมตีว่าเราเล่นเป็นสายโจมตีหรือฟื้นฟู เปิดขอบเขตในการโจมตีว่าเราจะเอาขอบเขตขนาดไหนใกล้ไกลกลางนี่ครับเขาก็จะมีรัศมีบอกนะ แล้วก็มีขอบเขตในการเก็บไอเทมด้วย โอ้โหเรียกได้ว่าเดือดจัดเมื่อเราตั้งค่าเสร็จกดบันทึกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดดำเนินการ เดี๋ยวเขาก็จะโจมตีให้แบบอัตโนมัติ เรียกได้ว่าบอทไปเลยแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเขายังมีกิจกรรมพิเศษ พยัคฆ์ข้างพิชิตคำราม กิจกรรมรายวันที่เราจะได้รับค่าพิชิตสูงสุดถึง หกแสน ต่อวัน แต่เงื่อนไขตัวละครต้องเลเวล สามสิบห้า ขึ้นไปนะครับ ก็มารับจาก เอ็น พี ซี คนนี้ได้เลย ผู้ดูแลสายฟ้า หลักๆเงื่อนไขกิจกรรมนะครับ เขาจะให้เราเนี่ยสะสมไอเทมวิญญาณข้างพิชิตคำรามจำนวน ห้าร้อย ชิ้น ก็จะ drop จาก monster ทั่วไปนะครับเลเวลบวกลบไม่เกิน สิบ เลเวลของตัวละคร เมื่อส่ง quest ก็จะได้ค่าพิชิต หนึ่งแสน หน่วยต่อครั้ง และก็จะมี quest พิเศษพยัคฆ์ข้างพิชิตคำราม เอส อาร์ เราก็ต้องสะสมวิญญาณข้างพิชิตคำรามเช่นกันนะครับจำนวน ห้าร้อย ชิ้น พร้อมเงินสด ห้าสิบ ล้านสลึง เมื่อเราส่ง quest ก็จะได้ค่าพิชิตถึง ห้าแสน quest นี้เราก็จะสามารถรับพร้อมกันได้ สอง ภารกิจด้วยกันนะครับ และก็จะมีกิจกรรมรวบรวมตาสัญลักษณ์ของราชันแลกของรางวัลสุดคุ้มค่า เขาก็จะให้เรารวบรวมตาสัญลักษณ์ ยี่สิบ ชิ้น และนำให้มาส่งพ่อค้าลึกลับเพื่อสุ่มรับไอเทมต่างๆ ของ rare เนี่ยก็จะเป็นขนนกศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ แมวกวักก็มีนะ บวกค่าประสบการณ์และอัตรา drop ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิต หนึ่งร้อย ครับ และก็ของอื่นๆอีกมากมาย และมีระดับแบบ special ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเขาก็จะมีไอเทมขายพิเศษ เป็นชุดนักเรียนจอมเวท ก็จะมีทั้งแบบทั่วไปแบบ G และแบบ วาย จี แบบทั่วไปเนี่ยก็จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ แบบ G ก็จะมีเอฟเฟกต์ได้ปานทั้งหมดบวกสาม อี พี ที่ได้รับบวก ยี่สิบ โจมตีอาวุธบวก ห้า และก็อานุภาพวิชาเนี่ยบวก สิบ ส่วนถ้าเป็นแบบ วาย จี อันนี้ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพให้เยอะมากขึ้นกว่าเดิม ก็จะได้ทั้ง อี พี บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีอาวุธบวก แปดเปอร์เซ็นต์ อานุภาพวิชาบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ชุดหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โคตรเท่ และยังมีของ cash อื่นๆอีกมากมายนะครับที่ลดราคา หรือราคาพิเศษ มีทั้งของ เก้า บาท ยันพันทองมังกร เพิ่มปริมาณเงินที่ได้รับนี่ เก้า บาทนะครับหรือ เก้าร้อย cash ยันรู้แจ้งมังกร ไอเทมเปลี่ยนชื่อ ไอเทมพื้นหลังชื่อ เท่ไหมโอ้โห อย่างเดือดไอเทมไอคอนชื่อนะครับ แล้วก็จะมีนี่เลยไอเทมเปลี่ยนสีชื่อ เราสามารถมาดูในของร้านค้าพวกนี้ได้นะครับ ว่าเขามีอะไรบ้าง ถ้าเราอยากเติบโตไวเก็บเลเวลไวก็ซื้อพวก buff จะทำให้เราฟาร์มเลเวลได้ไวมากๆ และเขายังมี level challenge กิจกรรมแข่งขันเก็บเลเวลรับชุดคลุมผึ้งสำหรับเซิร์ฟเวอร์ราชันกระบี่หน้าตาของชุดแฟชั่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับต้อนรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่เพียงแค่เราเก็บเลเวลให้ติดอันดับ เขาจะมีของรางวัล สามสิบ อันดับแรก เฉพาะเซิร์ฟเวอร์ราชันกระบี่เท่านั้นนะครับเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปจะมีสิทธิ์ลุ้นรับชุดผึ้ง B จำนวน สิบ รางวัลด้วยกัน และก็จะมีของรางวัลอื่นๆนะครับ ถ้าเป็นอันดับหนึ่งก็จะได้รับเป็นยาเทพไร้มลทิน สามสิบ วัน เซตประดับเซียน สี่ ปีศาจหนึ่งเซตประกอบด้วยตุ้มหู สอง ชิ้น แหวน สอง ชิ้น สร้อย หนึ่ง ชิ้น และชุดคลุมผึ้ง G ตามเพศของตัวละคร อันดับ สอง ถึงอันดับ สาม นะครับ ก็จะได้รับเป็นยาเทพไร้มลทิน สิบ วัน และยังมีเซตประดับเซียน สาม ปีศาจหนึ่งเซตประกอบไปด้วยตุ้มหู สอง ชิ้น แหวน สอง ชิ้น และก็สร้อย หนึ่ง ชิ้น และก็ชุดคลุมผึ้ง S และอันดับที่ สี่ ถึงอันดับที่ สิบ นะครับ ก็จะได้รับเป็นตั๋วแลกเปลี่ยนอาวุธความดีเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ และจะมีชุดคลุมผึ้ง B ตามเพศของตัวละคร ส่วนอันดับที่ สิบเอ็ดถึงสามสิบ นะครับ จะได้รับแค่ยาเทพไร้มลทิน ตั๋วแลกเปลี่ยนอาวุธความดีเลเวลหนึ่งร้อยสิบ แต่ที่สำคัญในการอัปเดตนะครับเขาก็จะอัปเดตแดนศักดิ์สิทธิ์ราชันกระบี่จุติเซียนหกหลายๆคนคงรอเซียนหกกันแล้ว ตอนนี้เขาก็มีเซียนหกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การอัปเดตเซียนหกขยาย max level เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สำหรับวิธีการเปลี่ยนเซียนหกสิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะ ตัวละครต้องมีเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไปนะครับ และเป็นคลาสเซียนห้าขึ้นไปค่าพิชิตต้องมี หนึ่งพัน ล้านแต้ม เงินต้องมี ห้าพัน ล้านสลึง นี่ก็จะเป็นออร่าของเซียนขั้นหกอย่างเท่ เมื่อเปลี่ยนคลาสเป็นเซียนขั้นหกตัวละครทุกอาชีพจะได้รับปราณใช้ร่วมกัน สอง ชนิด ก็จะมีโซ่ทองบริสุทธิ์ พลังโจมตีของตัวละครก็จะเพิ่มขึ้น ห้า ตามเลเวลของปราณ ยี่สิบเลเวลก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย ส่วนอีกปราณหนึ่งนะครับปราณโลหิตแกง ความสามารถของเขาเนี่ยก็จะเป็นค่าแม่เหล็กเพิ่มขึ้น หก ตามเลเวลของปราณ ถ้าเลเวล ยี่สิบ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ และค่าความสามารถใหม่ที่เพิ่มพลังป้องกัน คือง่ายๆแต่ละอาชีพก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ปราณใหม่เนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว แต่ส่วนความสามารถจะเป็นอันไหน เราสามารถมาดูตัวอย่างก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่าง description เลยนะเขาก็จะมีบอกทุกอาชีพนะครับ มีนักสู้ฮันกวาง มีฮาริน แมยูจิน มีโนโฮนะครับ มิโกะเรียกได้ว่าครบทุกอาชีพ นี่แหละนะ วิถีของเซียนขั้นหกราชันกระบี่เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เขาก็จะมีภารกิจ quest ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ราชันกระบี่ โอ้โห ได้ อี พี โคตรเยอะ หนึ่งพัน ล้านหน่วย หรืออย่าง quest หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด การสำรวจลับๆ รางวัลภารกิจนะครับก็จะได้ถึง แปดพัน ล้านคริสตัลชะตาฟ้า สิบสี่ ชิ้น เหล็กหล่อหยกเพลิง ห้า ชิ้น ก็เราสามารถมาดู quest ได้นะครับว่าแต่ละ quest เนี่ยเขามี quest อะไรบ้าง และเราจะได้อะไรเป็นของรางวัลบ้างก็ตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับไปจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กันเลยทีเดียว ต่อมานะครับแผนที่ฝึกฝนใหม่ แผนที่ฝึกฝนนอกยุทธภพ เงื่อนไขในการเข้าร่วมนะครับต้องมีบัตรผ่านคือกำไลเข้า เขาก็จะมีแบบระยะเวลา สี่ ชั่วโมงหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวละครต้องมีเลเวลที่เหมาะสมกับแผนที่ถึงจะเข้าร่วมได้นะครับ เขาก็จะมีเลเวลที่แนะนำบอกอยู่ ห้องฝึกฝนแต่ละระดับเลเวลก็จะมี monster ที่แตกต่างกัน ถ้าใครอยากสัมผัสบรรยากาศใหม่ๆ อย่าลืมไปที่แผนที่ฝึกฝนนอกยุทธภพนะครับ และยังมีกิจกรรมเช็คชื่อผู้หวนคืน สิบสี่ วัน เป็นกิจกรรมสำหรับทุกเซิร์ฟเวอร์ กิจกรรมนี้จะเป็นของเฉพาะผู้หวนคืนเท่านั้นนะครับ แค่เราทำการเช็คชื่อทุกๆวันที่ สิบสี่ นะครับ ก็จะรับเป็นกล่องต้อนรับกับยุทธภพ ในนี้ก็จะมียันดินวิเศษ สามสิบ เปสำรอง สามสิบ วัน กล่องปิดผนึกสร้อยหยกแดงอีกนะครับ แต่ไอเทมพวกนี้จะไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะ ฉะนั้นนี่แหละครับก็คือการอัปเดตใหญ่ Big Patch ในรอบ สาม ปี ผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่จัดหนักจัดเต็มแจกเยอะ ให้เราไปเก็บเลเวลแบบชิวๆเพราะว่าสามารถปอนได้ปอดได้ไม่พอนะครับ ยังมีตัวช่วยในการคูณเลเวลอีกกล่อง level up และก็มีกิจกรรมมากมายอย่างที่เกริ่นไปเลย และสำหรับผู้เล่นระดับสูงเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ นี้ก็อย่าลืมไปเปลี่ยนคลาสเซียนหกกันด้วยนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าอีกโลกหนึ่งกันเลยนะ เพื่อนๆไม่ควรพลาดกับความสนุกความมันของอีกระดับขั้นจุติเซียนหกสามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้แล้วนะครับลิงก์ดาวน์โหลดผมก็จะใส่ไว้ที่ใต้ล่าง description นะครับ ยังไงสำหรับ part นี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย